สวัสดีครับ วันนี้จะมาพิสูจน์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในข้อที่สองครับ คือการสร้างการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ จากการที่เราสร้างมาเราจะรู้ว่าจุดเดิมของเราคือ เอ บี เนี่ย ถ้าเราสร้างจุดใหม่ที่ ซี บี เราจะรู้ว่าระยะระยะของจากจุดเดิมไปยังจุดใหม่เนี่ยคือระยะของวงเวียน ซึ่งจะมีเท่าระยะเท่ากันหมดทั้ง เอ ซี ทั้ง บี ซี ทั้ง บี ดี และ เอ ดี ซึ่งจะได้ว่า เอ ซี เท่ากับ เอ ดี เท่ากับ บี ซี เท่ากับ บี ดี เพราะใช้รัศมีของของวงเวียนเท่ากันนะครับ ต่อมาเราจะมาพิจารณาสามเหลี่ยม เอ ซี บี และสามเหลี่ยม บี ซี ดี เราจะได้ว่า เอ ซี เท่ากับส่วนของเส้นตรง บี ซี และ เอ ดี เท่ากับส่วนของเส้นตรง บี ดี และสุดท้ายคือ ซี ดี เท่ากับ ซี ดี เพราะเป็นด้านร่วมกันของทั้งสองสามเหลี่ยม เป็นด้านร่วม ดังนั้น จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ ซี บี เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี ซี ดี ใช้กฎด้าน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 นะครับ และจะได้เนื่องจากเท่าสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการเนี่ยจะได้ว่าสามเหลี่ยมของมุมของ เอ ซี โอ จะเท่ากับมุมของ บี ซี โอ นั่นเองอ่ะต่อมาเรามาพิจารณาสามเหลี่ยม เอ ซี โอ และสามเหลี่ยม บี ซี โอ จะได้ว่ามีมุมมีมีด้าน เอ ซี นะเท่ากับด้าน บี ซี และมีมุม เอ ซี โอ เท่ากับมุม บี ซี โอ คือมุมข้างบนนี้ เอ ซี โอ เท่ากับมุม บี ซี โอ และสุดท้ายคือ ซี โอ ด้าน ซี โอ เท่ากับด้าน ซี โอ เป็นด้านร่วมนะ ดังนั้น จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ ซี โอ เท่ากันทุกประการกับ สามเหลี่ยม ดี ซี โอ จะใช้กฎของ ด้านหมุนด้าน ดังนั้นจะได้ว่า ตรงด้าน เอ โอ จะเท่ากับด้านของ บี โอ เพราะสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมนี้คือ เท่ากันทุกประการ ดังนั้น O เนี่ยก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง เอ บี นะครับ ขอบคุณครับ